สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราคัดสรรมาเพื่อผู้ฟังโดยเฉพาะนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจกฎหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าเป็นแกนหลักเลยของระบบราชการไทย
ค่ะสำคัญมากจริง
ครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบ ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หรือว่าใครที่สนใจภาพรวมการบริหารงานบุคคลภาครัฐนะครับ กฎหมายฉบับนี้ก็คือ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พศ 2551 ครับ
ๆ ค่ะ พรบปี 51
กฎหมายฉบับนี้ก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวหรือคู่มือเลยนะครับสำหรับการบริหารจัดการข้าราชการพลเรือน
ใช่ค่ะ ตั้งแต่โครงสร้าง หลักเกณฑ์ สิทธิ หน้าที่
ครับ ไปจนถึงเรื่องสำคัญสำคัญอย่างวินัยหรือว่าการออกจากราชการ
ครบเลยค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะกลั่นเอาสาระสำคัญประเด็นหลักๆ ที่ ผู้บริหารหรือว่าคนที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารเนี่ยควรรู้
ค่ะ จากพรบฉบับนี้
ใช่ครับ มาย่อยให้เข้าใจง่ายๆ ชี้ให้เห็นกลไกสำคัญ แล้วก็หลักการที่ต้องยึดถือนะครับ
อือหือ
เราจะพยายามเชื่อมโยงให้เห็นภาพด้วยว่า กฎหมายนี้มันส่งผลต่อการบริหารคนในหน่วยงานจริง ๆ ยังไงบ้าง
ดีเลยค่ะ
เนื้อหาทั้งหมดก็มาจากตัวบทกฎหมายเลยนะครับ คือพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พศ 2551 ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ค่ะ เอาละ
ครับ เอาเลยครับ เรามาเริ่มสำรวจแก่นสำคัญของพรบฉบับนี้กันเลย ก่อนอื่นอยากให้มองภาพรวมกันก่อนนะครับ พรบฉบับนี้เริ่มใช้ปี 2551
ค่ะ ก็คือมีผลวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจา
ใช่ครับ จุดประสงค์หลักๆ เลยก็คือ ปฏิรูประบบข้าราชการพลเรือนให้มันทันสมัยขึ้น
สอดคล้องกับหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีที่เราคุ้นๆกันนะคะ
ครับ เน้นประสิทธิภาพ ผลสัมฤทธิ์ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ เลยคือ ระบบคุณธรรม
คำนี้สำคัญมาก เดี๋ยวเราคงได้ลงรายละเอียดกันนะคะ
ครับ หัวใจของการเปลี่ยนแปลงก็คือ การปรับบทบาทองค์กรกลาง แล้วก็มีการสร้างกลไกใหม่ขึ้นมาด้วย เพื่อดูแลเรื่องความเป็นธรรมโดยเฉพาะ
คือให้มันเป็นระบบ มีหลักเกณฑ์ชัดเจน ลดการใช้ดุลยพินิจที่อาจจะไม่เหมาะสม แล้วก็มุ่งเน้นผลลัพธ์ของการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อย่างที่ระบุในมาตรา 34
อ๋อ ครับ
กฎหมายนี้เขาก็นิยามคำศัพท์เฉพาะต่างๆ ไว้ด้วยนะคะ ให้เข้าใจตรงกัน อย่างเช่นข้าราชการพลเรือนคือใคร หรือหน่วยงานระดับกระทรวง กรม คืออะไร
ครับผม
แล้วก็นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามพรบนี้ ก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาดูที่กลไกแรกกันเลย ที่เป็นหัวใจของการบริหารทรัพยากรบุคคล
ค่ะ
นั่นคือ คณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หรือกพที่เรารู้จักกันดีกพนี่ถือเป็นองค์กรกลางเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะกพเนี่ยคือองค์กรกลางเลยตามมาตรา 6 มีบทบาทกำหนดทิศทางกำหนดมาตรฐานการบริหารทรัพยากรบุคคลของข้าราชการพลเรือนทั้งหมด
ครับ
โครงสร้างก็จะมีนายกรัฐมนตรี หรือรองนายกที่ได้รับมอบหมายเป็นประธานนะคะ แล้วก็มีกรรมการโดยตำแหน่งจากหน่วยงานสำคัญสำคัญ เช่น ปลัดคลัง ผอ.สำนักงบ เลขาสภาพัฒน์
อือฮึ
และที่สำคัญคือมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้วยที่มาจากการสรรหา
อ๋อ ต้องเป็นกลาง
ใช่ค่ะ ต้องมีความเป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง วาระก็ 3 ปีเพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง แล้วก็มีมุมมองจากภายนอกเข้ามาด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วอำนาจหน้าที่หลักๆ ของกพที่มันกระทบกับการทำงานของผู้บริหารโดยตรงเลย มีอะไรบ้างครับ
โห อำนาจหน้าที่กพนี้กว้างขวางมากเลยค่ะ ตามมาตรา 8 แต่ถ้าที่กระทบโดยตรงกับผู้บริหารกับส่วนราชการเลยนะคะ ก็จะมีอย่างแรกคือการกำหนดนโยบายแล้วก็มาตรฐาน
ครับ
กพจะเสนอแนะ นโยบาย ยุทธศาสตร์ วางกรอบมาตรฐานกลางในการบริหารคนเนี่ยให้ครมพิจารณา เหมือนวางกติกาหลักของเกมเลยค่ะ
ครับผม
2. คือการออกกฎระเบียบต่างๆ กพมีอำนาจออกกฎกพหรือระเบียบข้อบังคับในเรื่องสำคัญสำคัญ เช่น หลักเกณฑ์การบรรจุ แต่งตั้ง โยกย้าย เลื่อนตำแหน่ง การประเมินผลงานอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ คือเป็นภาคปฏิบัติที่ส่วนราชการต้องเอาไปใช้
ใช่ค่ะ ส่วนราชการต้องนำไปปฏิบัติเลย 3 คือการกำกับดูแล กพไม่ได้แค่ออกกฎนะคะ แต่ยังคอยกำกับ ดูแล ติดตามแล้วก็ประเมินผลการบริหารงานบุคคลของกระทรวงกรมต่างๆ ด้วย
อือฮึ
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็รักษาความเป็นธรรม ถ้าหน่วยงานไหนไม่ปฏิบัติตามโดยไม่มีเหตุผลอันควรเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานนั้นๆ อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ตามมาตรา 9
โห เข้มเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอำนาจตีความ ถ้ามีข้อสงสัยในการปฏิบัติตามพรบนี้ กพก็มีอำนาจตีความวินิจฉัย คำวินิจฉัยก็ถือเป็นแนวปฏิบัติไป
ครับ
แล้วก็มีเรื่องอื่น ๆ อีก อย่างการให้ความเห็นชอบกรอบอัตรากำลัง การรับรองคุณวุฒิกำหนดอัตราเงินเดือน การดูแลทะเบียนประวัติ ควบคุมเกษียณอายุ พวกนี้ก็กพดูแลค่ะ
ฟังดูแล้วกพนี่บทบาทเยอะมาก เป็นคนวางกฎควบคุมมาตรฐานกลางทั้งหมดเลย
ค่ะ
และทีนี้มีกลไกอื่นที่มาช่วยกพในระดับปฏิบัติไหมครับ
มีค่ะ นอกจากกพที่มองภาพรวมแล้วเนี่ย เขาก็มีคณะอนุกรรมการสามัญหรืออกพสามัญ
อกพ
ใช่ค่ะ ตามมาตรา 14 พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นแขนขาของกพในระดับกระทรวงกรมแล้วก็จังหวัดค่ะ
อ๋อ ย่อยลงมาอีก
ค่ะ ก็จะนำนโยบายหลักเกณฑ์กลางของกพมาปรับใช้ให้เหมาะกับบริบทของหน่วยงานตัวเอง เช่น พิจารณาเกลี่ยอัตรากำลังภายในกระทรวง หรือที่สำคัญเลยนะคะ คือเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นในเรื่องการดำเนินการทางวินัยร้ายแรง หรือการสั่งให้ออกจากราชการ
อ๋อ
ก่อนที่ผู้มีอำนาจจะสั่งจริง
ใช่ค่ะ ก่อนที่ผู้มีอำนาจจะออกคำสั่งจริง อันนี้เป็นนกลไกตรวจสอบในระดับปฏิบัติที่สำคัญมากเลยค่ะ
น่าสนใจครับ มีกพวางกรอบ มีอกพช่วยปฏิบัติในพื้นที่ แล้วเหมือนพรบนี้จะมีอีกคณะกรรมการหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาใหม่เลย ชื่อกพคใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม หรือกพค
กพคตามมาตรา 24
อันเนี้ยถือเป็นนวัตกรรมสำคัญของพรบฉบับนี้เลย หน้าที่ก็ตามชื่อเลยค่ะ คือพิทักษ์ระบบคุณธรรม
อ๋อ พิทักษ์ระบบคุณธรรม
ค่ะ สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแก่ข้าราชการค่ะ
แล้วกพคนี่ทำงานยังไงครับ มีบทบาทต่างจากกพตรงไหนบ้างครับ
กพคเนี่ยเป็นองค์กรอิสระนะคะทำงานเต็มเวลา มีกรรมการ 7 คนที่ผ่านกระบวนการสรรหา แล้วก็โปรดเกล้าแต่งตั้ง
ครับ
คุณสมบัติก็ต้องสูง มีประสบการณ์หลากหลาย เช่น เคยเป็นผู้บริหารระดับสูง ผู้พิพากษา อัยการ หรือศาสตราจารย์ แล้วก็ต้องไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือเป็นข้าราชการประจำ เพื่อให้มีความเป็นกลางแล้วก็อิสระจริง ๆ ค่ะ
อือฮึ
บทบาทหลักๆ ของกพค ที่ข้าราชการทุกคนควรรู้เลยนะคะ คือ 1. พิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์อันนี้หัวใจสำคัญเลย
อุทธรณ์
ค่ะกพค เป็นที่พึ่งสุดท้ายในฝ่ายบริหารสำหรับข้าราชการที่ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งลงโทษทางวินัย หรือคำสั่งให้ออกจากราชการบางกรณี
อ๋อ ถ้าโดนลงโทษแล้วไม่เห็นด้วยมาที่นี่
ใช่ค่ะ มาที่กพค2คือพิจารณาวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์
ร้องทุกข์
ค่ะ ถ้าข้าราชการรู้สึกว่าได้รับความเดือดร้อน หรือไม่เป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชา ในเรื่องอื่น ๆ ที่ไม่ใช่วินัย เช่นการประเมินผล การโยกย้าย ก็มาร้องทุกข์ที่นี่ได้
อ๋อครับ
ในกรณีที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเป็นต้นเหตุนะคะ ก็ร้องทุกข์ต่อกพคได้โดยตรงเลย แล้วก็ยังมีหน้าที่เสนอแนะปรับปรุงนโยบายต่อกพเพื่อให้ระบบคุณธรรมมันแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ออกกฎกพคเองเกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีการในการอุทธรณ์ร้องทุกข์พวกนี้ค่ะ
สรุปง่ายๆ คือกพเน้นวางระบบบริหารงานบุคคล
ค่ะ
ส่วนกพคเน้นให้ความเป็นธรรม พิทักษ์หลักการสำคัญ
ถูกต้องค่ะ เป็นนกลไกที่มาเสริมเรื่องความเป็นธรรมโดยเฉพาะเลยค่ะ
ชัดเจนครับ เหมือนเป็นนกลไกตรวจสอบถ่วงดุลที่สำคัญมากเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่ตัวข้าราชการเองบ้างครับ พรบนี้มีหลักการสำคัญอะไรที่กำหนดเกี่ยวกับตัวข้าราชการโดยตรงบ้างครับ
ประเด็นแรกที่ต้องรู้เลยคือเรื่องคุณสมบัติทั่วไปกับลักษณะต้องห้ามของคนที่จะเข้ามาเป็นข้าราชการนะคะ อยู่ในมาตรา 36
ครับ
คุณสมบัติทั่วไปก็พื้นฐานค่ะ มีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี เลื่อมใสในระบอบประชาธิปไตยอะไรแบบนี้ แต่ส่วนที่ต้องระวังมากๆ คือลักษณะต้องห้าม
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เป็นคนไร้ความสามารถ เป็นบุคคลล้มละลาย เคยต้องโทษจำคุกคดีอาญายกเว้นพวกประมาทหรือลหุโทษนะคะ หรือเคยถูกไล่ออกปลดออกจากราชการ หรือเคยทุจริตในการสอบเข้ารับราชการ
อือฮึ
ลักษณะต้องห้ามพวกนี้อาจจะทำให้ขาดคุณสมบัติได้ ถึงแม้ว่าบางกรณีกพอาจจะพิจารณายกเว้นให้ได้ตามเงื่อนไขก็ตามค่ะ
ครับ ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนเข้ารับราชการ
ใช่ค่ะ
แล้วหลักการที่พรบนี้เน้นมากๆเลยอย่างระบบคุณธรรมที่เราพูดถึงตอนต้นมันคืออะไร และสำคัญกับผู้บริหารยังไงครับ
ระบบคุณธรรมหรือ Merit System ในมาตรา 42 เนี่ย ถือเป็นหัวใจ เป็นปรัชญาหลักของการบริหารข้าราชการพลเรือนสามัญตามพรบนี้เลยค่ะ
ครับ
ผู้บริหารทุกคนต้องยึดถือเป็นแนวปฏิบัติเลย หลักๆก็คือ 1. ความสามารถต้องมากก่อน การรับคน การแต่งตั้งต้องดูที่ความรู้ความสามารถเป็นหลัก ให้โอกาสเท่าเทียม เป็นธรรม
ไม่ใช่พวกพ้อง
ไม่ใช่เลยค่ะ 2. คือบริหารโดยไม่เลือกปฏิบัติ การจัดการคนต้องคำนึงถึงผลงาน ประสิทธิภาพ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือความชอบไม่ชอบ
ครับ
3. ความดีความชอบต้องเป็นธรรม การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ต้องดูจากผลงาน ศักยภาพ ความประพฤติจริง ๆ ห้ามเอาเรื่องการเมืองหรือพรรคพวกมาเกี่ยวเด็ดขาด 4. วินัยต้องยุติธรรม การดำเนินการทางวินัยต้องโปร่งใส เป็นธรรม ปราศจากอคติ และ 5. ความเป็นกลางทางการเมือง การบริหารงานบุคคลต้องไม่ถูกแทรกแซงจากการเมืองค่ะ
ฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากๆเลยครับ
ค่ะ หลักการเหล่านี้ก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันการใช้อำนาจโดยมิชอบนะคะ สร้างความเชื่อมั่นว่าระบบราชการเนี่ยยึดความสามารถและประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง
ครับ แล้วในทางปฏิบัติ การจัดโครงสร้างตำแหน่งข้าราชการตามพรบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มาตรา 45 46 ซึ่งมันก็จะผลต่อเส้นทางความก้าวหน้า ค่าตอบแทน การบริหารจัดการ
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมี 1 คือบริหาร Executive อันนี้ระดับสูงๆเลย เช่น ปลัดกระทรวง อธิบดี มีระดับต้นกับสูง
ครับ
2 คืออำนวยการ managerial อันนี้ระดับบริหารจัดการหน่วยงานรองลงมา เช่น ผู้อำนวยการกอง ผู้อำนวยการสำนัก ก็มีระดับต้นระดับสูงเหมือนกัน 3 คือวิชาการ professional academic อันนี้ต้องใช้วุฒิปริญญา จะมีหลายระดับความเชี่ยวชาญเลยค่ะ ตั้งแต่ปฏิบัติการ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญ จนถึงทรงคุณวุฒิ
โห หลายระดับเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือทั่วไป general อันนี้เป็นตำแหน่งสนับสนุนอื่น ๆ ที่ไม่เข้าพวกข้างต้น ก็จะมีระดับปฏิบัติงาน ชำนาญงาน อาวุโส แล้วก็ทักษะพิเศษค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าตำแหน่งไหนอยู่ประเภทไหนระดับไหน
เขาจะมีมาตรฐานกำหนดตำแหน่งที่กพกำหนดไว้เป็นเกณฑ์ค่ะ บอกเลยว่าตำแหน่งนี้ต้องมีคุณสมบัติอะไร อยู่ประเภทไหนระดับไหน รวมถึงมีบัญชีเงินเดือนแยกตามประเภทและระดับชัดเจนด้วยค่ะ
เข้าใจโครงสร้างตำแหน่งแล้ว ทีนี้การเข้าสู่ตำแหน่งล่ะครับ หลักการคืออะไรครับ
หลักการใหญ่เลยคือการสอบแข่งขันค่ะ ตามมาตรา 53 เพื่อเปิดโอกาสอย่างเท่าเทียมตามระบบคุณธรรมที่เราว่าไป
สอบแข่งขันเป็นหลัก
ใช่ค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นบ้างสำหรับกรณีพิเศษ เช่น ต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่หาได้ยากจริง ๆ หรือการคัดเลือกคนเก่งมากๆ เข้ามาในตำแหน่งระดับสูงโดยตรงเลยก็มีค่ะ
ครับ แล้วใครเป็นคนสั่งบรรจุแต่งตั้งครับ ดูเหมือนจะซับซ้อนพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ อำนาจสั่งบรรจุแต่งตั้งเนี่ยตามมาตรา 57 จะแตกต่างกันไปตามประเภทและระดับตำแหน่ง ซึ่งมันก็สะท้อนลำดับชั้นและก็ความสำคัญของตำแหน่งนั้น
หลักการง่ายๆเป็นยังไงครับ
ๆ หลักการง่ายๆ คือยิ่งตำแหน่งสูงอำนาจก็ยิ่งรวมศูนย์ หรือว่าต้องผ่านการอนุมัติจากระดับที่สูงขึ้นไปอีก
เช่น
เช่นตำแหน่งบริหารสูงสุดอย่างปลัดกระทรวง อธิบดีบางตำแหน่ง หรือวิชาการระดับทรงคุณวุฒิอันนี้ต้องผ่านครม.แล้วก็โปรดเกล้าค่ะ
อ๋อ ระดับสูงมาก
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งบริหาร อำนวยการหรือวิชาการระดับรองๆลงมา อำนาจก็มักจะอยู่ที่ปลัดกระทรวงหรืออธิบดี แต่บางทีอธิบดีสั่งบรรจุอาจจะต้องได้รับความเห็นชอบจากปลัดก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ก็ต้องดูตามระดับไป
ค่ะ ส่วนตำแหน่งระดับปฏิบัติการหรือปฏิบัติงาน อำนาจก็อยู่ที่อธิบดีหรือคนที่ได้รับมอบหมาย และถ้าเป็นส่วนภูมิภาค ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีอำนาจในบางระดับบางประเภทเหมือนกันค่ะ
ประเด็นคือผู้บริหารต้องทราบว่าตำแหน่งไหน ใครมีอำนาจสั่งบรรจุแต่งตั้ง เพื่อจะได้ดำเนินการให้ถูกตามสายงาน
ถูกต้องค่ะ ต้องรู้ตรงนี้เลยและส่วนใหญ่คนที่บรรจุใหม่เนี่ยก็จะต้องผ่านการทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการก่อนนะคะ มีการประเมินผลถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ก็อาจจะถูกสั่งให้ออกได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม มาถึงเรื่องสำคัญที่ทุกคนในระบบราชการให้ความสนใจเป็นพิเศษเลย คือเรื่องวินัยครับพรบนี้กำหนดไว้อย่างไรบ้างครับ
เรื่องวินัยนี่เรื่องใหญ่จริงๆค่ะ พรบกำหนดเลยว่าข้าราชการต้องรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด มีทั้งข้อควรปฏิบัติ คือสิ่งที่ต้องทำกับข้อห้ามคือสิ่งที่ห้ามทำ
ข้อควรปฏิบัติมีอะไรบ้างครับ
ก็เช่น ต้องซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบคำสั่งผู้บังคับบัญชา อุทิศเวลาให้ราชการ รักษาความลับ สุภาพ เป็นกลางทางการเมือง รักษาชื่อเสียง เกียรติศักดิ์อะไรพวกนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ข้าราชการพึงกระทำ
ครับ และข้อห้ามล่ะครับ
ข้อห้ามก็ชัดเจนค่ะ เช่น ห้ามรายงานเท็จ ห้ามข้ามผู้บังคับบัญชา ห้ามใช้อำนาจหาประโยชน์ ห้ามประมาทเลินเล่อจนเสียหาย ห้ามกลั่นแกล้ง ห้ามล่วงละเมิดทางเพศ ห้ามดูหมิ่นประชาชน
ถ้าไม่ทำตามข้อปฏิบัติ หรือไปทำข้อห้ามเข้าก็คือผิดวินัย
ใช่ค่ะ ถือว่ากระทำผิดวินัยทันทีตามมาตรา 84
แล้วความผิดวินัยนี่มีระดับความรุนแรงต่างกันไหมครับ
มีค่ะ แบ่งเป็น 2 ระดับชัดเจนเลย 1 คือความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง อันนี้ก็คือการฝ่าฝืนทั่วไปที่ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงมากนัก
ครับ
2 คือความผิดวินัยอย่างร้ายแรง อันนี้เรื่องใหญ่ค่ะ มีลักษณะที่ส่งผลกระทบสูง ระบุไว้ในมาตรา 85 เลย
เช่นอะไรบ้างครับที่เป็นร้ายแรง
เช่น ทุจริตต่อหน้าที่ ละเว้นหน้าที่โดยมิชอบจนเกิดความเสียหายร้ายแรง ละทิ้งหน้าที่จนเสียหายร้ายแรง หรือติดต่อกันเกิน 15 วันโดยไม่มีเหตุผล ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ดูหมิ่นข่มเหงประชาชนอย่างร้ายแรง หรือว่าต้องโทษจำคุกในคดีอาญา ยกเว้นพวกประมาทหรือละหุโทษนะคะ
อือฮึ เข้าใจครับ พอผิดวินัยแล้วโทษเป็นอย่างไรบ้างครับ
โทษทางวินัยมี 5 สถานค่ะ เรียงจากเบาไปหนักเลยตามมาตรา 88
ครับ
คือภาคทัณฑ์ อันนี้เบาสุด เป็นการตำหนิเป็นลายลักษณ์อักษร ถัดมาก็ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน แล้วก็ปลดออก อันนี้คือออกจากราชการแต่ยังได้บำเหน็จบำนาญเหมือนลาออกนะคะ
อ๋อ ปลดออกยังได้บำเหน็จบำนาญ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าหนักสุดคือไล่ออก อันนี้คือออกจากราชการแล้วก็ไม่มีสิทธิรับบำเหน็จบำนาญเลยค่ะ
โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ ปลดออกกับไล่ออก
ใช่ค่ะ ผลต่างกันมาก
แล้วกระบวนการลงโทษทางวินัยล่ะครับ ผู้บริหารต้องทำอย่างไรเมื่อพบว่าลูกน้องอาจจะทำผิดวินัย
กระบวนการมีขั้นตอนชัดเจนค่ะ เริ่มจากผู้บังคับบัญชาต้องรายงานก่อนเมื่อมีข้อสงสัย แล้วผู้มีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 นะคะ ก็ต้องดำเนินการสืบสวนเบื้องต้นก่อน
สืบสวนก่อน
ค่ะ ถ้าสืบแล้วพบว่าเป็นความผิดไม่ร้ายแรง แล้วก็มีมูลนะคะ ผู้บังคับบัญชาก็อาจจะสั่งลงโทษได้เลย คือภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนหรือลดเงินเดือน แต่ว่าไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวน แต่ต้องแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็ให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาชี้แจงก่อนนะคะ อันนี้สำคัญ
ครับสำหรับไม่ร้ายแรง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสืบแล้วพบว่าเป็นความผิดร้ายแรงแล้วมีมูล อันนี้ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนเสมอเลยค่ะ
ต้องตั้งกรรมการเสมอสำหรับร้ายแรง
ใช่ค่ะ กรรมการก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน แจ้งข้อกล่าวหา ให้โอกาสแก้ต่าง แล้วก็ทำรายงานเสนอผู้บังคับบัญชา จากนั้นก่อนจะสั่งลงโทษ ปลดออกหรือไล่ออกเนี่ย ต้องส่งเรื่องให้อกพที่เกี่ยวข้องก่อน
อ๋อ ต้องผ่านอกพด้วย
ใช่ค่ะ อกพกรมหรือกระทรวงหรือจังหวัด แล้วแต่กรณีให้เขาพิจารณาให้ความเห็นก่อน แล้วผู้มีอำนาจถึงจะสั่งการตามมติอกพค่ะ
ขั้นตอนซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องระมัดระวังแล้วก็ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะความผิดร้ายแรงอ๋อแล้วก็ระหว่างสอบสวนความผิดร้ายแรงเนี่ย อาจจะมีการสั่งพักราชการ หรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือการเข้าไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานค่ะ
เข้าใจกระบวนการทางวินัยแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องการออกจากราชการบ้างครับ มีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้ข้าราชการพ้นจากตำแหน่งไปครับ
เหตุหลักๆ ที่ทำให้พ้นจากราชการนะคะ ตามมาตรา 107 ก็มี ตาย
ครับ อันนั้นแน่นอน
ค่ะ เกษียณอายุ ตามกฎหมายบำเหน็จบำนาญ ลาออกโดยได้รับอนุญาต ถูกสั่งให้ออก หรือว่าถูกลงโทษ ปลดออก ไล่ออก อย่างที่เราคุยกันไป
การลาออกนี้ต้องทำยังไงครับ
การลาออกต้องยื่นหนังสือล่วงหน้า 30 วันค่ะ แล้วก็รอการอนุญาต ซึ่งผู้บังคับบัญชาอาจจะยับยั้งได้แต่ไม่เกิน 90 วัน ถ้าเห็นว่าจำเป็นเพื่อประโยชน์ราชการ
ให้ออกยังไง
ต่างกันค่ะ การถูกสั่งให้ออกตามมาตรา 110 เนี่ย ไม่ใช่การลงโทษทางวินัยโดยตรง เพราะฉะนั้นยังได้รับบำเหน็จบำนาญเป็นเหตุทดแทนอยู่
อ๋อ ยังได้เงิน
ใช่ค่ะ แต่สาเหตุที่ถูกสั่งให้ออกก็มีหลายอย่าง เช่น เจ็บป่วยจนปฏิบัติงานไม่ได้จริง ๆ ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามภายหลัง หรือว่าหน่วยงานยุบตำแหน่งนั้นไป หรือหย่อนความสามารถ บกพร่อง ประพฤติตนไม่เหมาะสม หรือกรณีมีมลทินมัวหมองจากการถูกสอบสวนวินัยร้ายแรง แต่ว่าหลักฐานมันไม่พอจะลงโทษปลดออกไล่ออกได้ ก็อาจจะถูกสั่งให้ออกแทน
อ๋อ เป็นทางออกกรณีหลักฐานไม่พอ
ประมาณนั้นค่ะ หรือว่าต้องโทษจำคุกบางกรณีที่ไม่ใช่เหตุให้ถูกไล่ออก ก็อาจจะถูกสั่งให้ออกได้ค่ะ
เข้าใจความแตกต่างแล้วครับ ทีนี้ถ้าข้าราชการรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย จากคำสั่งลงโทษทางวินัย หรือคำสั่งให้ออกบางกรณี จะทำยังไงได้บ้างครับ อันนี้กลับไปที่กปคหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ กลับไปที่กพค ถ้าข้าราชการไม่เห็นด้วยกับคำสั่งลงโทษ หรือคำสั่งให้ออกตามมาตรา 110 บางกรณีนะคะ เช่น กรณีเจ็บป่วย ขาดคุณสมบัติ หย่อนความสามารถ มีมลทินมัวหมองพวกนี้ เขามีสิทธิอุทธรณ์ต่อกพค ได้ค่ะ ภายใน 30 วันนับแต่วันทราบคำสั่ง
ยื่นอุทธรณ์ภายใน 30 วัน
ใช่ค่ะ กพค ก็จะพิจารณาวินิจฉัย ซึ่งอาจจะยืนตามคำสั่งเดิม คือยกอุทธรณ์หรืออาจจะแก้ไขยกเลิกคำสั่งเดิม แล้วก็เยียวยาให้
ครับ
โดยหลักแล้วกพค จะเพิ่มโทษไม่ได้นะคะคำวินิจฉัยของกพค นี้ถือเป็นที่สุดในฝ่ายบริหารแล้ว แต่ก็ยังอาจจะไปฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดได้อีกชั้นหนึ่งค่ะ
อ๋อ ยังมีศาลปกครองสูงสุดอีก
ใช่ค่ะ
แล้วจะไม่ใช่เรื่องวินัยหรือเรื่องให้ออกที่อุทธรณ์ได้ล่ะครับ แต่เป็นความคับข้องใจอื่น ๆ เช่น รู้สึกว่าการประเมินผลงานไม่เป็นธรรม หรือการโยกย้ายมันไม่ถูกต้อง แบบนี้ทำยังไงครับ
กรณีแบบนั้นข้าราชการสามารถใช้สิทธิร้องทุกข์ค่ะ
ร้องทุกข์
ปลัดกระทรวง รัฐมนตรี หรือนายก อันนี้ร้องทุกข์ตรงไปที่กพค ได้เลยค่ะ
อ๋อ ถ้าระดับสูงไปกพคเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งกพค ก็มีอำนาจพิจารณา แล้วก็มีคำวินิจฉัย เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห ครบถ้วนแล้วครับ ตั้งแต่ภาพรวม กลไกสำคัญอย่างกพอกพ แล้วก็กพค หลักการเรื่องระบบคุณธรรม ประเภทตำแหน่ง การเข้าสู่ตำแหน่ง วินัยการออกจากราชการไปจนถึงช่องทางการอุทธรณ์ร้องทุกข์
ค่ะ
จะเห็นว่าพรบนี้วางโครงสร้าง วางกลไกไว้ค่อนข้างเป็นระบบระเบียบมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับผู้ที่เตรียมตัวสอบเป็นผู้บริหารนะคะ การทำความเข้าใจโครงสร้างแล้วก็ความเชื่อมโยงของกลไกเหล่านี้สำคัญมากๆ โดยเฉพาะหลักการระบบคุณธรรมที่เป็นแกนกลาง การจำแนกประเภท ระดับตำแหน่ง เพื่อบริหารคนให้ถูกกับงาน
ครับ
อำนาจในการบรรจุแต่งตั้ง ที่ต้องรู้ว่าใครมีอำนาจระดับไหน กระบวนการทางวินัยที่ต้องทำให้ถูกต้องเป็นธรรม เหตุแห่งการออกจากราชการ แล้วก็กลไกการอุทธรณ์ร้องทุกข์ที่เป็นหลักประกันความเป็นธรรม ทั้งหมดเนี้ยคือเหมือนเป็นเครื่องมือเป็นกรอบการทำงานที่ผู้บริหารต้องใช้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบต่อคนทำงานจริง ๆ หรือต่อผู้บริหารสถานศึกษาอย่างไรบ้างครับในภาพรวม
ผลกระทบก็คือพรบเนี้ยพยายามสร้างกรอบกติกาที่มันชัดเจน โปร่งใส แล้วก็เป็นธรรมมากขึ้นนะคะ ลดการใช้ดุลยพินิจตามอำเภอใจ มุ่งเน้นความสามารถผลงานมากขึ้น
ครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลให้ข้าราชการที่มีความสามารถจริง ๆ มีโอกาสเติบโตมากขึ้น แล้วก็ได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นผ่านกลไกอย่างกพคค สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา การเข้าใจกฎหมายนี้อย่างถ่องแท้ก็จะช่วยให้บริหารบุคลากรในโรงเรียน หรือในหน่วยงานได้อย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์ ลดความขัดแย้ง ส่งเสริมให้บุคลากรทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีขวัญกำลังใจที่ดี ซึ่งสุดท้ายมันก็จะส่งผลดีต่อคุณภาพการศึกษาโดยตรงเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟัง โดยเฉพาะผู้ที่มุ่งมั่นจะเป็นผู้บริหาร ลองไปขบคิดต่อยอดดูนะคะ คือนอกจากการเข้าใจตัวบทกฎหมายเพื่อใช้สอบหรือใช้ทำงานแล้วเนี่ยคำถามที่อาจจะสำคัญกว่าคือ ในฐานะผู้นำเราจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มันสะท้อนจิตวิญญาณของระบบคุณธรรม ตามมาตรา 42 และจรรยาบรรณข้าราชการตามมาตรา 78 ให้เกิดขึ้นจริงในหน่วยงานของเราได้ยังไง
อือหือ
คือไม่ใช่แค่ทำตามกฎเป๊ะๆ แต่ต้องส่งเสริมให้คนของเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี แล้วก็มุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อผู้เรียน เพื่อสังคมอย่างแท้จริง นั่นอาจจะเป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดของการเป็นผู้บริหารที่ดีในระบบราชการก็ได้ค่ะ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ